รุ่นนี้ลดเยอะค่ะ จะเหลือไม่กี่ใบนะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าเหลืออีก 5 ใบหรือเปล่า หมดแล้วหมดเลยพี่ไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ รุ่นนี้จะมีนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน เหมาะสำหรับใครที่รับความโชคดีในทุกวันทุกๆ 15 วัน รุ่นนี้ลูกค้ารีวิวเยอะค่ะ และยันเศรษฐีนะคะ เป็นยันที่หลายคนกลับมาบอกว่าโอกาสช่องทางการเงินคล่องดีมากๆ เงินเหมือนจะหมดจะหมดมีโอกาสมีช่องทางเข้ามาบางจังหวะของชีวิตที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงาน หรือวันนี้นะคะต้องรับผิดชอบอะไรเพิ่มมากขึ้น แต่เท่าที่สังเกตได้หลังจากที่ใช้พุทธคุณของยันเศรษฐีการเงินคล่องตัวดีมากนะคะ และนะคะ 42896395 นี้หลายคนก็กลับมารีวิวค่ะ ทั้งเงินทั้งงานทั้งโชคหลั่งไหลเข้ามานะคะ ด้วย 42896395 ทุกใบมีเครื่องรางในดูดเงินนะคะ สีเขียวนี้พินไม่แน่ใจว่าจะเหลืออยู่ประมาณ 5 ใบหรือเปล่า ช่วงนี้ลดเยอะนะคะ หมดแล้วหมดเลยพินไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ สีเขียวจะมี 2 รุ่นค่ะ รุ่นนี้จะเป็นลงยันหนังวัวแม่เหล็ก รุ่นนี้จะเป็นลงยันหนังวัวแบบพับนะคะ ด้านในจะมีพุทธคุณเหมือนกันช่องใส่เงินเหรียญนะคะ และใส่แบงค์พันได้ทั้งใบ โดยที่ไม่ต้องพับพุทธคุณครบจบในใบเดียวค่ะ รุ่นนี้ก็จัดราคาส่วนลดเหมือนกันนะคะ